ทุกนาย รู้สึกได้รับเกียรติจากท่าน ฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพการตั้งจุดตรวจจุดสกัด ติดต่อกันหลายวัน จะมีประชาชนจำนวนมากเดินทางกลับภูมา ซึ่งจากการวิเคราะห์ถึงสาเหตุของการเกิดเป็นช่วงที่ผู้กระทำผิด เกี่ยวกับ ยาเสพติดจะค้ายาเสพติด สำนักงานตำรวจการแพร่ระบาดยาเสพติดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยตระหนักถึงภารกิจที่รับผิดชอบ จึงได้เตรียมความพร้อมในการปฏิบัติงาน โดยมีเป้าประสงค์ให้สงกรานต์ปลอดภัย ตายเป็นการตามโครงการได้จัดกิจกรรมประกอบด้วย 1. ปลอดภัยเพื่อลดอุบัติเหตุ และ 3. การปล่อยแถวระดมกวาดล้างยาเสพติด ซึ่งและอาสาสมัครตำรวจบ้าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจและเข้าร่วมโครงการจำนวนตำรวจภูธรจังหวัด buriramguide ณ บัดนี้ครับผม
การตำรวจภูธรจังหวัด buriramguide ท่านผู้กำกับการ ทุกท่านและข้าราชการตำรวจและอาสา ประจำปีพุทธศักราช 2555 ในวันนี้ การป้องกันและแก้ไขปัญหาการเกิดอุบัติเหตุทางถนน รวมถึงการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ใจให้เกิดการปฏิบัติ ภายใต้วิสัยทัศน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า รณรงค์ครับรณรงค์ รณรงค์ครับ ฝากข้างบนด้วย ขับขี่ปลอดภัยนะ ช่วงสงกรานต์ฝากด้วย ฝากด้วย มอไซค์นะครับ อันนี้ด้วย ครับ
เอาละ
จะบอกว่าไขมันละลายแบบ
โอเคครับ
ทางนี้ทางนี้
นะครับได้มอบน้ำดื่มนะครับเพื่อให้ข้าราชการเทศกาลสงกรานต์และเทศกาลต่างๆนะครับ ตลอดมานะครับ
ก็ได้สั่งให้มีการระดมกวาดล้างนะทั้งในเรื่องอาชญากรรมยาเสพติดนะครับแล้วก็ การป้องกันอุบัติเหตุทางถนนนะครับทางตำรวจภูธรจังหวัด buriramguide ก็ได้ร่วมรณรงค์นะมีการปล่อยแถวกวาดล้าง อาชญากรรมยาเสพติดแล้วมีอุบัติภัยทางถนนก็จะเน้นเป็นพิเศษนะครับในช่วงเทศกาล